กราบสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็ บรรยากาศส่งมอบรถในวันนี้นะฮะอาจจะแปลกตากันไปนิดนึงแล้วกันนะฮะเพราะว่า เซลล์ต้นนี่ มาอยู่ที่สาขาบุรีรัมย์นะครับ ก็ เป็นสาขาของพี่ต่ายนะครับหรือเซลล์ต่ายที่ทุกท่านก็ได้ดูคลิปกันอยู่ในช่อง ยูทูบ นะครับผมก็วันนี้ผมมาส่งมอบเจ้าคันนี้ครับ นี่ รถคอกครับคุณผู้ชมคอกซิ่งนะครับผม ดูนะครับบรรยากาศวันนี้ก็ถือว่าเป็นฤกษ์ดีอีกวันหนึ่งเลยนะฮะคุณผู้ชมที่มีการส่งมอบกันหลายคันแต่วันนี้นะจริงๆจะ อ่ามาเจอพี่ต่ายแต่ว่าไม่ได้เจอกันเพราะว่าพี่ต่ายนี่น่าจะไปส่งรถ เขาเรียกว่าอะไรต่างอำเภอแต่ผมไม่ไม่ไม่ได้ถามกันลืมไปแล้ว <laughs> ว่าไปที่ไหนแต่รู้สึกใกล้ๆเนี่ยละแวกนี้ผมก็ไม่ค่อยชินกับชื่ออำเภอเท่าไหร่นะเลยเลยจำไม่ได้นะ นี่ก็สำหรับผมก็มาส่งมอบเจ้าคันนี้ครับ ช่างบึ้งคอกซิ่งครับผมนี่เป็นไงคอกไทเทนะ ดูสีสันกันเลยฮะ สวยงาม สวยงามไหมครับ นี่ นะครับก็เป็นงานไดไทเท นะครับงานไดแท้ไทเทนะครับผม ตัวโครงสร้างหลักก็จะเป็นแป๊บประปานะครับเกลียวน้ำเงินนะครับเป็นมาตรฐานเลย ของรถคอกนะครับ นี่สวยงาม ก็รู้สึกวันนี้จะมีปล่อยกันอยู่หลายคันนะครับก็จะมีนี่ มิวเอ็กซ์ ด้วย นะครับ มิวเอ็กซ์ รุ่น Active นะครับที่เป็นรุ่นขายดีอีกรุ่นหนึ่งเลยตอนนี้นะครับ หลายๆท่านมาซื้อกันเยอะนะสำหรับ มิวเอ็กซ์ Active เดี๋ยวเราพาไปดูภายในคันนี้กัน เปิดไม่ได้ <laughs> กุญแจอยู่ด้านนู้นเดี๋ยวนะเฮ้ยเหมือนคันนี้จะมีอะไรแปลกๆเดี๋ยวดูซิ อ่าล็อกอยู่อ๋อผมรู้แล้ว คันนี้นะครับคุณผู้ชมติดเซ็นเซอร์มา กี่จุดหนึ่งสองสามสี่ ติดเซ็นเซอร์มาสี่จุดนะครับด้านหลังนะ นี่ดูสีนะครับเป็นสีขาวเพราะว่า โดยปกติเนี่ยตัว มิว เอ็กซ์ Active อะคุณผู้ชมเขาจะไม่มีเซ็นเซอร์ นะครับแต่คันนี้ติดเซ็นเซอร์ถอยหลังมา ไม่แน่ใจมีเบาะหนังเปล่าพอดีผมไม่มีกุญแจนะครับเป็นของอาเซลล์อีกท่านหนึ่งนะครับ ก็ตำแหน่งเดิมนะครับของ อ่าเวลาติดพวกนี้เขาจะติดตำแหน่งเดิมของรถเพื่อที่ว่าเวลาที่เราใส่สเกิร์ตอ่ะ มันจะใส่ได้พอดีเพราะสเกิร์ตเขาจะทำอิงมาจากตัวท็อปนะครับมันก็จะมีจุดเว้าเซ็นเซอร์อะไรต่างๆมันจะได้ใส่กันได้พอดี นะครับ เซ็นเซอร์หน้าไม่มีนะมีแต่เซ็นเซอร์หลัง ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้งานนะครับสำหรับ มิวเอ็กซ์ ก็ต้องบอกว่าท่านใดที่แบบว่าอยากได้รถเจ็ดที่นั่งสักคันหนึ่ง แต่ไม่อยากผ่อนแพงมากเอาแบบพอดีพอดี นะครับผ่อนสบายๆคล้ายๆปิกอัพนะฮะก็รุ่นนี้ก็น่าใช้นะครับ อาจจะไปเปลี่ยนล้อให้ดู ใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงหรือไม่เปลี่ยนก็ได้เพราะแบบนี้ก็สวยอยู่แล้วนะ หุ้มเบาะหนังเอานะครับใส่จอเอาไว้สำหรับถอยเพื่อความปลอดภัยก็โอเคแล้วดีเลย นะฮะสำหรับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่มีการส่งมอบ นะครับแล้วก็ นี่คันต่อไป vcross นะครับเซลล์พี่เน็กนะครับ ส่งมอบ vcross สี่ประตูนะครับ เป็นเกรดตัว M ท็อปสุดนะครับ รู้ได้ยังไงครับดูจากเซ็นเซอร์ครับ นี่ มิวเอ็กซ์ เขาเออ vcross เขาจะมีเซ็นเซอร์ถ้ามีเซ็นเซอร์อย่างเงี้ยจะเป็นเกรดตัว M เพราะว่าถ้าเกรดรถตัวอื่นๆนะครับที่ไม่มีเซ็นเซอร์เนี่ยจะไม่ใช่ตัว M เลย แล้วก็คันนี้อีกหนึ่งคัน นะครับนี่ เป็นเกรดตัว Lda ครับคุณผู้ชม Space Cab Lda นะครับเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับผมนี่ นะครับสีขาวนะ ก็ที่จอดอยู่ตรงนี้สี่คันนะ แต่เหมือนจะมีอยู่ทางนู้นอีกนี่เดี๋ยวผมพาไปดูคันนี้ครับคุณผู้ชมอันนี้เขาก็รอปล่อยเหมือนกันนะ เป็นเจ้ารถตัวตอนเดียวนะครับแต่แต่ชุดแต่งออฟโรดมานะครับ เดี๋ยวไปดูสวยดี มาในสไตล์ดุดุดันดัน อ๋อเขาน่าจะมีคันพวกนี้อีกที่รอปล่อย นี่นะครับ นี่ก็เป็นรถตอนเดียวนะครับ vcross สี่คูณสี่ นะฮะเป็น เป็น Spark ตอนเดียวเครื่อง สามพัน นะครับคุณผู้ชมก็ใส่ล้อนี่ นะครับ หยดน้ำนะแล้วก็ยางเบอร์สองสี่ห้าเจ็ดสิบนะครับ นี่ก็ต้องบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเราไม่ไม่ปาดไม่ปาดพวกซุ้มล้อเนี่ยถ้าใส่ยางเบอร์นี้จะพอดี แต่ถ้าใส่เบอร์สองหกห้า ถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าสองหกห้าเนี่ยที่มันเป็นไซส์ใหญ่กว่านี้ มันอาจจะต้องปาดซุ้มล้อนิดนึง นะครับแต่ถ้าใครไม่ซีเรียสนะครับก็ปาดก็ใส่ยางใหญ่ๆเอาไว้ลุยช่วงล่างก็สูงขึ้นก็ก็ได้แต่แบบนี้ก็โอเคแล้วก็สูงขึ้นแล้วนะฮะ บันไดข้าง นี่เป็นงานเหล็กนะฮะ แบบนี้ก็ดีนะเพราะว่าหนึ่งกันลื่นแล้วก็ทำความสะอาดฉีดล้างง่ายนะครับที่เป็นรูๆอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยเก็บเศษดินเท่าไหร่ นะครับ ยางลดเสียงด้วยนะเห็นไหมเป็นร่องเล็กๆนะครับนี่เป็นยางของคินโตะนะครับ แล้วก็กันชนหลังเป็น Outlander นะครับผมนี่ ใส่ เรียบร้อยหมดใส่ห่วงโอเมก้าใส่หัวลากนะครับเรียบร้อยหมดกันชน Outlander มีอ่าเหล็กคาดมาตรงฝาท้าย นะครับก็สวยไปอีกแบบนะครับแบบนี้ถ้าเอาไว้ใช้งานจริงๆก็ต้องบอกว่า แต่งแบบนี้นี่ถือว่าเหมาะสมเลยแต่คันนี้น่าจะยังไม่ได้ยก อ่าช่วงล่างยังไม่ได้ยกนะครับก็สูงในระดับหนึ่ง นะครับสูงในระดับหนึ่งนะครับก็แล้วแต่นะครับว่าถ้าใครจะไปยกหรือไม่ยกก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานเราแล้วกันถ้าไม่พอแค่ยกก็ได้ลองใช้แบบนี้ไปก่อน นะครับยกสองนิ้วก็ลอง ลองก้อนยกก็ได้นะครับอาจจะไม่ต้องแบบดัดแปลงอะไรมากมายนะฮะก็ สวยดีนะฮะสำหรับสีเทาแลมโบอีกคันหนึ่ง วันนี้นะฮะ แต่ผมเห็นเขาจอดมิวมีอันนี้อีกคันหนึ่งนะไม่รู้ว่าคันนี้ส่งมอบด้วยหรือเปล่า แล้วก็มีสี่ประตูคันนี้ นะฮะนี่ก็ต้องบอกว่า หลายคันอยู่วันนี้ผมก็ เดี๋ยวปล่อยตรงนี้เสร็จคันหนึ่งที่เป็นรถคอกแล้วเดี๋ยวผมก็ ตอนเช้านี้ก็ฝากเขาปล่อยที่พี่ไมค์คันหนึ่งนะครับเป็นคันที่ใส่คิ้วซุ้มล้อใส่ อ่าเขาเรียกว่าการ์ดกันชนหน้านะครับแล้วก็เดี๋ยวจะกลับไปปล่อย คันสีดำอีกคันหนึ่งวันนี้ของผมก็มีทั้งหมดสามคันแต่ว่า เลยต้องมาปล่อยที่นี่วันนี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวกลับไปที่พี่ไมค์ต่ออีกคันหนึ่งเพราะว่าคันตอนเช้าฝากเขาไปแล้วแหละ ก็คิดว่าลูกค้าน่าจะ เข้ามาแล้วนะฮะลูกค้าก็มาจาก อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัด ศรีสะเกษ นะเดี๋ยวเรา ไปดูซิว่าลูกค้าของเราเองนั้นเข้ามาแล้วแล้วยังนะฮะ โอเคครับคุณผู้ชมก็ยังไงสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยกันเดี๋ยวผมขอดูแลลูกค้าก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ